แอบซองแอบซอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจ้ครับ
วันนี้ตัดผมแล้ว วันนี้ช่างอะไรนะ ช่างบูเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่แจ็คไปส่งมาจีจี้จ๋า อัดให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวไปส่งก่อน เอามือถือวางก่อนสิ เดี๋ยวนี้เป็นคลิปนะคะ เดี๋ยวไปส่งไปเลยค่ะ โอ้โหตัวสูงมากเลย เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ น้องคนไหนติดตามนิตยสารบ้างก็จะเป็นนายแบบนะคะ วันนี้น้องมาตัดผมนะคะ วันนี้ V Fitness ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
อยู่แก๊งวีฟิตเนสครับ
แก๊ง V Fitness นะคะ อยู่ตรงไหนนะครับ V Fitness
ตอนนี้มีเปิดอยู่3สาขานะครับมีที่เมเจอร์รัชโยธินแล้วก็ที่เอกมัยครับแล้วก็ที่เอสพลานาดครับ
อ๋อ ตอนนี้3สาขาแล้วนะคะ
กำลังจะเปิดเพิ่มครับ
เปิดที่สยามสแควร์นะคะ อยากให้มาเปิดสยามสแควร์ อยากให้น้องๆ เด็กรุ่นใหม่ออกกำลังกายกันนะคะ หุ่นจะได้ดีเหมือนพี่เขานะคะ เนี่ยซิกแพคโชว์เลยจ้า
ครับ
นี่เห็นไหมหันนี้เจ้าพี่เจ้านะหันนี้ก่อน อันนี้คือเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมคะ แล้ว
เป็นในแบบครับเป็น
นี่ แล้วเป็นในแบบอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ได้
ใช่ครับ
ปกติแล้วจีจี้เคยเห็นพี่เขาไหมคะ
เคยค่ะ
พี่หรือน้องอ่ะ20ต้นๆไม่ใช่เหรอครับ
สิบปลายๆครับ
เป็นลูกพี่แจ็คได้นะคะเพราะว่านี่กินอาหารให้มีประโยชน์แนะนำอาหารการกินนิดนึงจะได้หุ่นดีเหมือนพี่โจนะคะ
ก็จะเน้นเรื่องพวกโปรตีนนะครับกินโปรตีนเยอะ
นี่ซูมไปเลยซูมไปเลยเน้นโปรตีน
ครับ
กินไข่ขาว
ๆครับพวกเนื้อ
ค่ะ แล้วอย่าเจาะไข่แดงนะคะ แล้วยังไงอีกคะพี่โจ
ก็ออกกำลังกายครับขยันออกกำลังกาย
ค่ะ เอากระเป๋าวางนิดนึง
เข้ายิมครับ
เดี๋ยวพี่แจ็คจะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
โอ้
เดี๋ยวค่ะ มาเดี๋ยวก่อนนะ เข้ายิมเนาะมา
ครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่แจ็คจะถ่ายรูป นี่ฟิตมาก น้องๆ ทรงผมนอกจากจะดูดีแล้วนะคะ ก็ควรจะทั้งหน้าทั้งผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอเค บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวพี่แจ็คจะฝาก IG น้องไว้นะครับ ให้น้อง follow ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ